นะทางด้านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์ขายนะคะ สวัสดีค่ะพี่จุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ พี่ม่อนครับ
ว่าไงเด็ก short เด็ก short โดนไหมล่ะ โดนไหมล่ะ กริ่มกริ่มพี่เลยล่ะอ่ะเชิญค่ะ
ขนลุกเลยวันนี้ วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเด้งขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อจุด stop loss ใน time frame daily เนี่ยนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่แถวๆแปดสองเจ็ดแต่ตอนนี้ทะลุมาแล้ว อืม แต่รอบนี้ผมผมขออนุญาตฝืนถือครับผม ฝืนถือนะฮะ แล้วก็
short อ่ะ อุ้ยตกใจคุณพระช่วย
ฝืนถือแล้วก็ถอย stop ไปที่แปดร้อยสี่สิบสี่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่จดไว้ก่อนนะคุณจุ้ย โอ้โห จุ้ยสู้ตายนะคะพี่จุ้ย S ห้าศูนย์ สต่อยเอ้ยถอย short นะฮะ
อ่าถอย stop ครับ
ถอย stop นะฮะอ่าถอย stop ที่
แปดสี่สี่
แปดสี่แปดจงขึ้นมา
อ่า
จงให้มันจบวันนี้ จงขึ้นมา
ก็
เพราะคุณ
ก็การถอย stop นะถอย
ค่ะ
stop ทั้งทั้ง time frame daily ก็ time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยนะครับ
ค่ะ
มาที่แปดสี่สี่
อ่า
ครับ
อ่าได้เลยนะถอย stop มาแปดสี่สี่นะ เจ้าคิดอย่างไรหรือเจ้าจึงถอย stop เจ้าจงตอบพี่มา
คือมันมันมันยังค้างภาพนี้อยู่ครับ
ภาพไหนคะ
ภาพภาพโซนแนวต้าน
อืม
แนวต้านตรงนี้ครับ
ไหนเอ่ยทำไมคะมันมันเยอะหรือมันหนัก
คือคือรอบรอบนี้ทั้งรอบเนี่ยมีลักษณะของการถอยเด้งถอยแล้วก็เด้งซึ่ง
อ๋อ
ซึ่งซึ่งจุดแปดสี่สี่ใช่ใช่ซึ่งแปดสี่สี่ครับเคยมันเคยเป็นยอดทางซ้ายด้วยแล้วมันก็กลายมาเป็นยอดทางขวาด้วยใช่นี่ฮะตรงแปดสี่สี่นะครับ
ปวดโลอยู่ อืม ยอดทางขวา อืม มันมัน invert ได้ไหม
หมายถึงไงฮะเบรกขึ้นไปเลยใช่ไหมฮะ
อืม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 
มันก็มีความเป็นไปได้แต่มันต้องเบรกก่อนครับ
แต่นี่ยังใช่ไหมแปดสี่สี่ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ indicator อื่นๆมันก็งัดขึ้นนะ อาร์ เอส ไอ ก็ดันขึ้น directional indicator ก็ตัดขึ้น
ก็ยังตัดขึ้นนิดนิดหน่อย
เออ ค่ะค่ะนี่ไหนนะ
คือคือ คือผมเอาตัวเองอ่ะเป็นระบบไฮบริดแล้วกัน
ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เอาเอาตัวเองเพื่อกลับมาดูเนี่ยไอ้ตรงตรงแปดสี่สี่นะซึ่งซึ่งมันเป็นไหล่ขวาที่ที่ใหญ่กว่าจุด stop loss ที่แปดสองเจ็ด ครับ
เดี๋ยว นักลงทุนคิดว่าคุณจุ้ยจะสู้ไหวไหม มีอาจารย์จุ้ยสู้ๆมีคนสะเอ่อ ไอชงคุณจุ้ยอยู่นะฮะ อันนี้คือ time frame day เนาะอืมอืม
Time Frame Day ครับ
ลองดูการการลงทุน
หนึ่งชั่วโมงด้วยนะฮะ
อืม
หนึ่งชั่วโมงก็ถอยไป แปดสี่สี่ เหมือนกัน
ครับอืม แปดสี่สี่ด้วย day กับหนึ่งชั่วโมงนะฮะมา
ครับ
มาบรรจบเจอกันที่แปดสี่สี่เพราะเป็นแนวต้านใหญ่นั่นเองนะคะลงทุน
ครับ
อ่ะก็ ใคร สู้ไม่สู้ถอยไม่ถอย แล้วพวกออปชง option ล่ะ
อ่ะ
ใครที่ลองมาเมื่อวันศุกร์ อ่ะวันศุกร์อ่ะลอง
long put ใช่ ก็
พุทลองคอ
ราคา option เนี่ยมันก็ถอยลงไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวดู
มีคนบอกผมเทรดตามบอทนะพี่จุ้ยแต่ให้กำลังใจอาจารย์จุ้ย
เจ้าตัว put
บอทเขาลองมาแล้วฮะ
อ่ะ อันนี้คือ put แปดร้อย ตอนนี้เหลือ สี่จุดเก้า จุด มันก็ถอยลงมา ถอยลงมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พอผมฝืน เอ่อ ถอยต่อไปที่ แปดสี่สี่ เจ้าตัว put แปดร้อย ก็ยังต้องฝืนถือต่อไปครับ แล้วรอดูสัญญาณ แปดสี่สี่ ครับผม
แปดร้อยนะอืมอืม แปดสี่สี่นะฮะโอเค อ่ะวันนี้ร้อนแรงนะฮะตลาดหุ้นไทยนะทุน
ครับ
อ่ะ ใครที่ short long put มาก็ว่ากันนะ แล้วก็หุ้นเนี่ยพี่ขอหุ้นปตทได้ไหมหุ้นของอาจารย์จุ้ยว่ากัน ขอเป็นหุ้นในกระดานนิดนึง
หุ้นปตท.
ที่ลากที่ดันตลาดนะปตททรูเคแบงก์แอดวาน เอลดี
โอ้ ปตท.ก็ วันนี้ volume ถือว่าสูงใช้ได้เลย
ค่ะค่ะ
น่า อืม volume ถือว่าสูงในรอบ รอบล่าสุดนี้เลย
อืม
เดี๋ยวผมค่อยๆดูทีละ time frame นะฮะ อ่า ดู monthly ก่อน monthly อยู่โซนล่าง กองอยู่โซนล่าง นะครับ แล้วก็แนวรับแถวๆสามสิบ ยี่สิบเก้า ถือว่าเป็น โอ้โห แนวรับใหญ่ในรอบนู่นเลย ยี่สิบ ปีโซนนี้ นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดนะ สำหรับ monthly
อืม
มาดูต่อกันที่ weekly ชุดที่ โห มีโลยักษ์ใหญ่ที่มาพร้อมกับ volume นะครับ มีลักษณะของการ ดึงกลับ มีย่อ ไม่ทำ lower low พยายามจะเบรกขึ้นไป มีย่อ แต่ก็ไม่ลงมาเล่นกับโซนล่าง ไม่ลงกลับมาเล่นโซนล่าง อันนี้คือ time frame weekly เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าค่อยยังชั่ว ใช้คำว่าค่อยยังชั่ว ไปต่อกันที่ daily ครับ อ่า daily จุดที่น่าสนใจเล็กๆคือ สามสิบเอ็ด บาท จุดแรกก่อน สามสิบเอ็ด จุดที่สอง คือ สามสิบสอง และถ้าเรามองจุด stop loss ให้ดู low ล่าสุดนี้เลยก็คือ stop สามสิบ บาท วันนี้ถ้าเบรกเหนือ สามสิบเอ็ด แล้วมาพร้อมกับ volume แบบนี้ ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าจะตามนะ stop ก็ไม่ไกล สามสิบ บาทนะครับ แล้วก็ระยะที่มองตามกรอบในภาพใหญ่ๆกว่าหน่อยเนี่ยในกรณีที่เบรกสามสิบสองไปได้เนี่ย ก็จะมีอีกจุดหนึ่งอยู่แถวๆสักสามสิบสาม สามสิบสี่
อืม
ก็ถือว่าได้ลุ้น ก็คุ้มกับความเสี่ยงอยู่ stop ไม่ไกลครับ
สามสิบสามสี่ใช่ไหมบนเป้า
ครับผม ครับ
ตอนนี้สามเอ็ด
ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะสามต่อหนึ่งนะฮะชนะสามต่อหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งค่ะคือชุยทรูค่ะที่ไล่มาที่พี่เห็นในกระดาน
ครับ True
อืม
อืม True เนี่ยยังไม่ ยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ คือถ้าดู time frame monthly เนี่ย สิบสาม บาท ถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่ของเขาเลย โซน สิบสาม บาท แนวต้านใหญ่ แล้วก็โดนทิ้งลงมาแล้วก็ออก sideway อันนี้คือ monthly นะครับ
อืม
พอมาดู weekly กรอบทั้งทางด้านบนเนี่ยแถว สิบสอง บาท ข้างบน สิบสอง ข้างล่าง สิบ วิ่ง sideway อย่างเงี้ยมา โอ้โห ครึ่ง ครึ่งปี อยู่ในกรอบนี้ เพราะฉะนั้นกรอบใน weekly ก็ยังไม่เปลี่ยน พอมาดูใน time frame daily เพิ่มรายละเอียดสักหน่อยนะครับ กับแท่งเทียนเลยนะฮะ มีแท่งลงอ่ะดูสามแท่งนี้ก็ได้ครับ ถ้าสมมุติว่าแท่งล่าสุดนี้ยังไม่ปิดสูงกว่า สิบ บาท แปดสิบ เอ่อ โทษทีฮะ อ่า สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ ตรงนี้นะฮะ สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ ก็ในมุมผมอาจจะมองเป็นเพียงแค่การ rebound นะครับ
ค่ะ
ภาพ ภาพยังไม่สามารถทำลายชุด
อืม
ชุด ชุดนี้ได้ครับ เพราะนั้นในมุมผม True เนี่ยยังเฉยๆนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าปิดเหนือ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ ได้เนี่ย อ่ะโอเค เริ่มมีนัยยะมากยิ่งขึ้น
ส่วน K-Bank แล้วฮะเบรกแล้ว นี่เอาหุ้นตัวท็อปบนนะคุณ
โอเค สำหรับ K-Bank อ่า ภาพของเขาก็ยังยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ไล่ซื้ออาจจะเสียว แต่เป็นใครมีของอยู่ก็ก็โฮต่อไป แล้วก็จุด stop หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ครับ
ค่ะ อืมได้ไป Advance ค่ะ ฟันก็ทะลุเหมือนกันนะ
Advance เอ่อ monthly โซนบน monthly โซนบน weekly โซนบน แต่ว่าภาพเล็กๆใน time frame daily นะฮะ มีลักษณะการทำ lower low มารอบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะชูดขึ้นมาใหม่ข้างบนเนี่ย ต้องต้องเบรกสามหนึ่งห้าให้ได้ครับ
ค่ะ
ไม่เช่นนั้นเนี่ยอิทธิพลที่มันทำ lower low ลงมาเนี่ยมันยังคงอยู่ครับ
อืม อืม Advance เสร็จแล้ว Data ค่ะคุณจุ้ย Top Five
เดลต้า ถ้าจะให้ดีสำหรับเดลต้ามองแล้วแบบกลับไปดูดีใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโหต้องนู่นเลยอ่ะสองสองสองนี่นะฮะสองร้อยยี่สิบสองไม่ใช่นั้นนะภาพที่มันแบบทำ lower low ลงมาเนี่ยมันมันมันยังคงอยู่ครับ
ค่ะ เอ โอ ที อีกตัวหนึ่งค่ะ เอ โอ ที
อ่าแต่ เอ โอ ที เนี่ยค่อนข้างแตกต่างนะค่อนข้างแตกต่างเพราะว่า เอ โอ ที เนี่ย time frame monthly อยู่โซนล่างนะครับแล้วก็เราเคยคุย เอ โอ ที กันมาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะฮะชุด time frame monthly เนี่ยเป็นชุดกลับตัวค่อนข้างสวยแล้วก็ volume เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนี่คือ time frame monthly ไปดู time frame weekly ครับ time frame weekly ต้องบอกว่ายังคงค้างภาพแบบนี้อยู่ Head and Shoulder กับหัวยังเป็นภาพนั้นอยู่ยังลุ้นได้สำหรับ เอ โอ ที นะครับ แล้วก็เอ่อ time frame daily นะครับเขาก็จะมี เอ่อจุด stop loss ถ้าใกล้ๆหน่อยก็ สี่สิบบาทเจ็ดสิบห้า ครับผม ก็ก็ยังสามารถที่จะ follow ตามได้ ใครมีของอยู่ก็ถือครับผมสำหรับ เอ โอ ที ครับ
ทองคำค่ะ ลืมไปเลย ทองทองค่ะพี่จุ้ยที่เฟก
ทองต้องบอกว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยดอลลาร์ เอ่อกลับตัวอ่อนค่า อ่อนค่าลงมานะอ่อนค่าลงมา มาพร้อมกับ เจ้าตัว ยู เอส Bond Yield นะที่ปรับตัวลดลง นี่คือภาพ Time Frame Weekly นะฮะของ ยู เอส Bond Yield ภาพมันลงแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าถ้าสมมุติว่าแนวโน้มเขายังไม่เปลี่ยน
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะ ส่งอิทธิพลเชิงบวกต่อราคาทองคำได้
อืม
นะครับ ในแง่ของ Time Frame Daily ยังอยู่ฝั่ง long
อืม
Stop Loss ยกขึ้นมาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญครับ
ค่ะเออ
ครับ
ต่อไปบิตคอยค่ะ
Bitcoin Bitcoin rebound มาได้นิดหน่อย แล้วก็ชักเริ่มเสียวๆอยู่เหมือนกัน อ่า อ่า Bitcoin ขา long เนี่ย อุ้ย Stop Loss ล่าสุด สำหรับขา long นะฮะ
อืม
เอ่อ โอ้เสียวๆจะโดนไม่โดนนะ แปดหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดร้อยแปดสิบห้า เหรียญครับ
ค่ะ อืมได้ค่ะ หมดละ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
เออสู้ไม่ถอยนะคะสำหรับคุณจุ้ยอ่ะ นี่ก็เป็นรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนนักลงทุนเคืองอ่ะ <laughs> ทำไมลากหุ้นพวกนี้ขึ้นมา โอ้ยอย่าไปเคืองเขาเลย ถ้าไม่ชอบหุ้นไทยก็ไปเทรดนอกสิจ๊ะ ชีวิตมีโอกาสเลือกนะจ๊ะอ่ะลงทุน อ่ะเดี๋ยวเรารอ